เอาครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำนะครับ ภาพ front view ก่อนนะครับ ผมก็กด duplicate ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า front view ครับ เป็นเพจใหม่ขึ้นมานะครับ ในหน้าเพจตรงนี้นะครับ เป็นเพจนะครับนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ front view side view front view แล้วผมก็ลบตรงนี้ทิ้งนะครับ สังเกตนะครับ ผมเซต auto text ไว้นะครับ ผมพิมพ์ตรงนี้ไป ตรงนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ หมายเลขข้างหน้าเปลี่ยนด้วยนะครับ auto เลย ผมก็ไปที่ scene นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น front view โอเคครับ ก็เนื่องจากว่าเราเซตเป็นเป็นเวกเตอร์ไว้นะครับดังนั้นเองเนี่ยมันอาจจะทำงานยากหน่อย เราปรับเป็น raster ไว้ก่อน นะครับ มันจะได้ทำงานง่ายขึ้น ก็ ต่อไปเหมือนเดิมครับ ไปที่ view ปรับเป็นหนึ่งต่อสัก หกสิบ แล้วก็ลองจัดหน้าดู scale หนึ่งต่อหกสิบ หนึ่งต่อหกสิบ โอเคครับหนึ่งต่อหกสิบนะอยู่ตรงนี้ ลองปรับเป็นหนึ่งต่อห้าสิบดู ดีกว่านะครับหนึ่งต่อห้าสิบ โอเคครับ อันนี้คือหนึ่งต่อห้าสิบสเกล เอาละต่อไปนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้คำสั่งนะครับ ชี้นะครับ บอกตัวเลขนะครับ ระดับท่อนะครับ นะครับ บอกระดับพื้นได้นะครับ เห็นไหมครับ ออโต้เลยนะ เห็นไหมครับเราสามารถจะบอก อุปกรณ์ได้นะครับ นะบอกใช้อุปกรณ์ได้เหมือนกัน บอกขนาดท่อได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้มันออโต้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปจำนะครับ บางทีเราจำผิดนะ ก็เสียเวลายุ่งยาก ต่อไป Dimension เหมือนกันนะ กดได้ Dimension ปุ๊บ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ฟอนต์ก่อน Text Style ก่อนนะครับ ก็มาปรับเป็น text ของเรา แล้วก็เป็น สิบหกหน่อยจะได้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ กดตรงนี้ ผมทำมาเร็วนะครับ นะครับ ทำเร็วๆเลยนะ ครับมัน double click ได้นะครับ double click ปุ๊บมันก็ทำให้ฟอนต์ตรงนี้ ตอนนี้เราก็เปลี่ยน text size ซะหน่อยนะมันอาจจะใหญ่ไปนะครับก็เป็นสักสิบสองนะครับเอาเร็วๆนะครับสองอาจจะไม่พอนะครับแล้วก็ปรับหน่อย ก็คือสามารถจะปรับได้นะครับ ตามอำเภอใจเลยนะนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ ก็จริงๆแล้วก็ทำปรับได้หมดนะครับ อยู่ที่เราจะทำยังไงนะครับ เลือกขนาดให้เหมาะสมแล้วก็แล้วก็จบเลยนะครับ นี่ก็ได้ได้นะครับ dimension ต่างๆที่เราจะใส่ได้เลยนะครับ ก็ต่อไปก็คือปรับปรับ line weight นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ที่ viewport ตรงนี้แล้วก็มาที่คำสั่ง style ก่อนอื่นปรับเป็น vector ก่อน โอเคนะครับ จากนั้นมาเนี่ยนะครับ line weight ตรงนี้เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ อยากให้เป็นอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้ผมให้เป็นจุดสาม enter โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับ แบบได้ shop มาแล้วนะครับ อันนี้ ไอ เอส โอ อันนี้เป็นใสนะครับ ก็มันจะมี scrapbook อยู่นะครับ เราดึง scrapbook มาใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ scrapbook scrapbook SketchUp โอเค เมื่อไม่มีตรงนี้เราก็ไปที่คำสั่ง Windows แล้ว Show นะครับ scrapbook ขึ้นมาตรงนี้ ก็เราสามารถที่จะเขียนตรงนี้เข้าไปปั๊บเข้าไปนะครับ อ่า นะครับ เราก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ text นะครับ มาที่ text แล้วก็ปรับมาเป็นตรงนี้สักยี่สิบโอเคนะครับตัวทีครับอ่าแล้วเราขยายหน่อยนะนะครับ ขยายหน่อย โอเค นี่ก็เป็น front view นะครับ เป็น front view นะครับ แล้วก็นี่คือ scale หนึ่งต่อ ห้าสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ scale หนึ่งต่อ ห้าสิบนะครับมันจะหดหดได้นะครับทำเดี๋ยวนะ front view scale หนึ่งต่อ ห้าสิบโอเคครับ อันนี้เร็วๆนะครับ จริงๆแล้วนะ โอเค ต่อไปผมก็ทำหน้าต่อไปนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเริ่มทำหน้าต่อไป ผมก็ไปที่ page แล้วผมก็ duplicate แผ่นนี้เข้าไป แล้วผมตั้งนี้ชื่อว่าเป็น side view แค่นี้ครับ side view แล้วผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เป็น side view ครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยน side view ด้วย เพราะว่าเป็นเลขหน้า แล้วเป็นเลขสามด้วยนะครับ auto auto text แล้วผมก็ไปที่ scene แล้วผมก็ปรับไปเป็น side view นะครับ รอปุ๊บตอนนี้เองนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่อง text นิดหนึ่งแล้วก็ลบนะครับ ที่มันที่เราไม่ต้องการทิ้งนะครับ เราก็ยกมาวางตรงนี้ โอเคครับ นะแล้วก็ยกนี้ขึ้นไปนะครับ ทำเร็วนะ ต่อไปแล้วก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถจะใช้ text อธิบายได้นะ นะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราสามารถจะ อธิบายระดับ ได้ เลือกได้เลยนะครับ จะอธิบายอะไรนะ นะครับ อธิบายได้หมดนะ ทุกจุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ dimension นะครับ ง่ายๆนะครับ การทำงานเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ว่า เราจะทำงานยังไงอ่า โอเคครับ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยได้นะครับ ก็ตอนนี้เรามี สาม เพจนะครับ จากทั้งหมดเนี่ยนะครับ จากการทำงานนะครับ เป็น สาม เพจตรงนี้ นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยลิงก์มาจากโปรแกรม SketchUp อันเดียวกัน นะครับ ลิงก์มาจากโปรแกรม SketchUp อันเดียวกัน นะ ซึ่งตรงนี้เองก็คือหลักการทำงานนะครับ ที่ที่ผมว่ามันจะช่วยให้เรา auto นะครับในการทำงาน เห็นไหมครับ เราไม่แทบไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขเลยนะครับ พิมพ์หนังสืออะไรเลยนะครับ ก็นี่คือตัวอย่างนะครับในการทำงานนะครับ ปรับขนาด y weight แล้วก็ทุกอย่างได้หมด ก็ต่อไปครับมาดู part สุดท้ายนะครับ การอัปเดตแบบ auto นะครับ มันทำงานยังไงนะครับ นะครับ เราเสียเวลาตอนแรกนะมันทำโมเดลอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แต่ลองดูนะครับว่าเวลาเราเอาไปใช้งานจริงนะอัปเดตยังไงนะครับ ลองดู part สุดท้ายนะครับ